สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิสากรสุขใสนะคะ เลขที่ สามสิบหก ค่ะ เลขที่ประจำตัวนักเรียน หนึ่งห้าหกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดห้าเก้าเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดนะคะ เริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ วิวัฒนาการแนวความคิดทางการตลาดก็จะมีหัวข้อใหญ่ๆเลยคือ ห้า หัวข้อ มีด้านการผลิตการขาย ด้านการผลิตภัณฑ์ ด้านการตลาด และก็การตลาดที่เกี่ยวกับสังคมค่ะ เริ่มที่หัวข้อต่อไปนะคะ การตลาดค่ะ การตลาดเนี่ยคือการวางแผน และปฏิบัติตามแนวความคิดนะคะ การมันคือการกำหนดราคาส่งเสริมการตลาด และการจำหน่ายสินค้าและบริการนะคะ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ย happy ค่ะ มีความสุขนะคะ ต่อไปคือตลาดค่ะ มีสองหัวข้อนะคะ คือความต้องการและความจำเป็น ลำดับต่อไปเริ่มที่สีแดงนะคะ ส่วนผสมทางการตลาด มีสี่หัวข้อใหญ่ๆค่ะ มีราคาสถานที่ผลิตภัณฑ์และการส่งเสริมทางการตลาดนะคะ ต่อสถานที่เนี่ยเราก็จะมีการจัดจำหน่ายนะคะ การจัดจำหน่าย แล้วก็จะมีหัวข้อต่อไปคือผลิตภัณฑ์ก็จะมีสินค้า สินค้าและบริการนะคะ ซึ่งสินค้าและบริการทางเรามีรูปค่ะ นี่นะคะ สินค้าและบริการก็จะมีเป็นพวกสินค้าไทยกับหัวค่ะ เอามานะคะ ก็จะเป็นสินค้าและบริการ แต่ก็มีการส่งเสริมการตลาด ก็จะมีการกระตุ้น แล้วก็มีการดึงดูดลูกค้านะคะ กระตุ้นลูกค้าดึงดูดลูกค้าค่ะ แล้วก็ราคาก็จะเป็นการกำหนดราคาสินค้า กำหนดราคาสินค้า บริการนะคะ จากปัจจัยสามอย่างค่ะ สามอย่างนี้คือมีต้นทุน มีความมีต้นทุนแล้วก็มีความสามารถในการให้ข้อมูลลูกค้านะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางการตลาดค่ะ จบหัวข้อส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ต่อหน้าที่การตลาด หน้าที่การตลาดก็จะมีหัวข้อหลายหัวข้อเลยนะคะ เราเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ สารสนเทศทางการตลาดค่ะ สารสนเทศทางการตลาด ทางการสารสนเทศทางการตลาด และการวิจัยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการซื้อ อันนี้ก็สำคัญนะคะ การซื้อ ต่อไปก็เป็นการเก็บรักษา แล้วก็มีการจัดมาตรฐานและระดับคุณภาพของสินค้า แล้วก็ตามด้วยการขาย การขายเนี่ยจะแบ่งเป็นหัวข้อ ห้า หัวข้อค่ะ มีโฆษณาขายโดยใช้พนักงาน แล้วก็ส่งเสริมการขาย การประชาสัมพันธ์ และก็การตลาด ต่อไปการขนส่งนะคะ แล้วก็การเงิน แล้วก็การรับภาระเสี่ยงภัยค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ